วันนี้พวกเราจะมากินชาบูกันนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้แม่พาเด็กน้อยมากินชาบูนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปกินชาบูกันเลย
ไปเด็ดสลัมไป
นี่ค่ะเราเข้ามาในร้านแล้วนะ เขาก็จะมีถุงมือให้หนึ่งคู่ไว้ไปตักอาหาร นะคะ นี่น้องสตางค์ พี่สไปซ์ พี่สแตม ไปค่ะ เดี๋ยวแม่เมย์พาไปตักอาหารเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ไปค่ะแม่เมย์จะพาดูนะคะ ว่าที่นี่เขามีอะไรบ้าง นี่ อันนี้คือของกินเล่น นี่คือของกิน อันนี้คือหมูสไลด์ค่ะ หมูคอนโดเนาะ นี่คือถาดบุฟเฟ่ กินได้หมดเลย มีทุกอย่าง อันนี้นะคะ กินทุกอย่างหัวละ199นี่ค่ะ ขนมหวานก็เป็นข้าวเหนียวมะม่วง ขนมหวานก็เยอะ ของทานเล่นๆก็เยอะ นี่ แล้วต่อไปจะเป็นสลัดบาร์ก็ผลไม้ ที่นี่นะคะ หัวละ199เด็ก เด็กประมาณน้องสตางค์สแตมสไปซ์จะทานฟรี ไม่เสียเงิน ไม่เคยเสียเงินเลยเสียแค่แม่เมย์คนเดียว199แล้วก็เด็กน้อยทานฟรี นี่ค่ะ นี่คืออาหารนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวแม่เมย์จะไปตักไอติมให้กินต่อนะคะ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แม่เมย์ไปตักอาหารมาแล้วนะคะ อาหารเยอะที่นี่ แม่เมย์ก็เลือกตักมามีกุ้ง มีหมูซีหมู มีหมึกกรอบ นี่ค่ะ อันนี้ก็เด็กๆกำลังกินเฟรนช์ฟรายเล่นกันอยู่ ได้ ไปค่ะ ไปกินกันเลยค่ะพี่ๆกำลังต้มอยู่ค่ะ ยังไม่เดือด รอเดือดก่อนค่อยกิน นี่เด็กๆก็กินเฟรนช์ฟราย ไส้กรอก ไก่ทอด ตอนนี้พวกเราก็ทานกันอิ่มแล้วกำลังจะเตรียมตัวกลับบ้าน ไว้ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมอะไรคะลูก
ลืมกดไลค์กดแชร์กด
อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องน้องสตางค์ด้วยนะคะ
โคราชแฟมิลี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ